เพื่อนๆปาติโน่ที่หลายๆคนถามหาวันนี้มาแล้วนะคะใครที่พลาดชุด 10 รอบนี้เป็นชุดที่ 11 มาแล้วค่ะจริงๆอยากจะบอกว่า ต้องเป็นชุดที่ 11 แล้วก็ชุดที่ 12 นะคะเพราะว่ามันมีความแตกต่างกันนิดหน่อยแต่ว่าเอามารวมกันเลยค่ะเอาแบบจุกๆให้คุณได้ดูเลยว่ามันมีหลากหลายแบบในรอบนี้นะคะอ่ะสรุปคือเป็นปาติโน่ชุดที่ 11 มาดูคุณสมบัติกันเลยค่ะเริ่มจากนะคะที่เราเอามาตัดเย็บเนี่ยก็จะเป็นลินิน 70% เหมือนเคยคุณสมบัติก็คือมันมีความยับยากพอสมควรเลยนะคะคุณนี่ปกติลินินมันก็จะยับเห็นรอยใช่ไหมคะอันนี้ก็คือมีความยับยากบางเบาใส่สบายใส่แล้วไม่ร้อนอันนี้คือคุณสมบัติข้อดีของยี่ห้อปาติโน่ที่ทำผ้าแบบนี้มาเลยนะคะเป็นลินิน 70% อ่ะแบบก่อนละกันแบบมีอยู่2แบบหลักๆในมือแม่ค้านะคะแบบแรกคือแบบที่แม่ค้าใส่เนี่ยมันจะมีความคอตั้งนิดนึงนะคะคอตั้งแล้วก็ใส่สบายดูแล้วก็แบบดูคอละหงดูหรูหรามากเลยนะคะแล้วก็แขนเนี่ยจะเป็นแขน3ส่วนแบบนี้ด้านหลังก็จะไม่มีกระดุมอะไรให้นะคะอันนี้เป็นลักษณะหนึ่งนี่คือแบบหนึ่งที่คล้ายกับแม่ค้าเลยนะคะแบบที่แม่ค้าเนี่ยก็จะมีลายนี้เลยลายที่แม่ค้าใส่โทนนี้ก็จะมีขาวดำเทาอันนี้เหมาะใส่ในชีวิตประจำวันในช่วงนี้ที่เราต้องใส่โทนขาวดำใช่ไหมคะซึ่งมันโอเคมากๆคุณเนี่ยสีนี้นะคะอันนี้เป็นแบบที่หนึ่งก็แล้วกันนะคะเนี่ยแล้วลักษณะของเสื้อคือมันไม่ได้เข้ารูปนะคะแต่ว่า อกสมมุติว่าอก40นะคะเอวก็จะ40แล้วจะไปขยายสะโพกนิดนึงมันมีความผ่าให้ตรงด้านข้างนิดนึงนะคะแล้วก็ความยาวก็กำลังดียาวก็อยู่ที่23นิ้วก็คุมสะโพกได้สบายๆใส่แล้วใส่กับกางเกงโอเคมากๆนะคะ แบบนี้เป็นคอตั้งมี2ลายก็คือลายที่แม่ค้าใส่กับลายทางแบบนี้คุณลายทางก็เก๋ไก๋มากเป็นขาวดำนะคะมีความขาวตัดแบบนี้ดูดีอะค่ะบางครั้งเราก็ไม่อยากจะใส่ดำจนเกินไปก็อันนี้คือใส่แบบสบายๆได้เลยดูดีมากนะคะลายทางอันนี้มี2แบบนะคะมี2ลายนะคะสำหรับตัวนี้ลายทางก็เก๋มากแขนก็เหมือนกันแขน3ส่วนนะคะดูแบบต่อมาคุณตัวนี้ก็จะเป็นคอกลมธรรมดาเนี่ยแหละค่ะคุณหรือว่าคอปาดนะคะด้านหลังเราจะมีกระดุมให้ดังนั้นคอก็จะปาดไม่เยอะนั่นแหละเป็นคอปาดที่ไม่กว้างเกินไปนั่นเองเป็นแขน3ส่วนเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ทรงก็จะเหมือนกันเลยลักษณะทรงก็คือ เอวอกจะเท่ากันแล้วก็จะไปขยายที่สะโพกสบายมากคุณใส่สบายอันนี้เป็นสีดำล้วนคุณนี่ถ้าใครอยากจะได้สีดำล้วนๆแบบสุภาพถูกต้องเป๊ะก็คือตัวนี้เลยนะคะแล้วมันก็ใส่สบายเหมือนกันหรือจะเป็นลายนี้คุณตัวนี้ก็จะเป็นลายขาวดำลายนี้หลายคนก็อยากจะได้นะคะแต่ว่ารอบนี้ก็มีมาไม่เยอะอะถ้าชอบก็รีบจองมาเลยนะคะสรุปมีอยู่ เรียกว่า4แบบแล้วกันนะคะแบบ1แบบ2แบบ3แบบ4ก็ว่ากันไปลูกค้าชอบแบบไหนก็เลือกได้เลยนะคะแต่ลักษณะก็จะมี2ลักษณะใหญ่คือคอแบบนี้นะคะมีความตั้งเล็กน้อยกับคอปาด เบอร์ของเรามีเบอร์ 40 42 44 46 มีทั้งหมด 4 เบอร์เท่านั้นนะคะ ใครใส่เบอร์อะไรใส่เบอร์เดิมได้เลยแม่ค้าใส่ 40 ใส่ตัวนี้ก็ใส่ 40 สบายมาก ความยาวก็อย่างที่แจ้งนะคะ อยู่ที่ 23 นิ้ว ก็เป็นความยาวที่เหมาะสมมากๆ เหมาะกับใส่กางเกงก็ได้เลยนะคะ หรือว่าบางคนจะใส่กับกระโปรงก็โอเคมากๆนะคะ ราคาก็เหมือนเดิมนะคะ อยู่ที่ตัวละ 450 ถ้าเก็บปลายทาง 490 แต่ว่าถ้าใครจะรับ 2 ตัวอยู่ที่ 850 ถ้าเก็บปลายทาง 890 ส่งให้ฟรี ต้องบอกว่ารีบๆนะคะ ใครที่พลาดรอบที่แล้วรอบนี้ไหมคะ บอกเลยว่าก็จะหมดเร็วเหมือนกันเชื่อเลย เพราะว่าสวยแล้วก็ดูดีมากๆนะคะ เอาไว้ใส่ชิลๆใส่ในชีวิตประจำวันได้เลย โอเค เดี๋ยวไปดูภาพนิ่งภาพสไลด์กันได้เลย อันนี้ก็สวยอ่ะ ชอบเลย ลายนี้ก็สวยนะ อันนี้ก็ดูดี